ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกเพราะว่า บางทีเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ย เรามักจะมีเวลาให้กับสิ่งที่เรามองว่าสำคัญ อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบอย่างถ้าพี่น้องรู้จักผมผมเป็นคนที่ชอบกิน แล้วก็เวลาผมหิวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนไม่ควรที่จะอยู่ใกล้ผม แต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือไม่ว่าผมจะเครียด จะมีปัญหาอะไรก็ตามผมไม่เคยลืมกินข้าวเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผมมาก แต่ว่าสำหรับพี่น้องอาจจะมีความสำคัญแต่ละอย่างต่างกันไปเรากินเรานอนเราไม่เคยลืมที่จะนอนเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเรา เราไม่เคยบอกว่า เราไม่มีเวลานอน ไม่มีเวลากินเราไม่มีเวลา เข้า YouTube เราไม่มีเวลาเล่น Facebook เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่เราปรารถนา แต่ว่าเวลากลับกันเวลาเรามาดู ชีวิตของเราผ่านทางการใช้เวลากับพระเจ้า มันเป็นเรื่องที่น่าอายมากรวมถึงตัวผมด้วยในหลายๆครั้ง เพราะฉะนั้นคำถามที่ผมอยากจะฝากไปคิดก็คือ การใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าในแต่ละวันเนี่ย สำคัญต่อพี่น้องมากแค่ไหน ถ้า ไม่อ่านเลยเนี่ยมีผลกระทบกับชีวิตของพี่น้องไหม อีกคำถามหนึ่งอันนี้ ไม่ต้องตอบออกมาเสียงดังนะฮะ เราเคยใช้ชีวิตนานที่สุดแค่ไหนโดยไม่อ่านพระคัมภีร์ กี่วัน กี่สัปดาห์ กี่เดือน ผมว่าน่าสนใจนะ มันมีผลต่อชีวิตของเรามากแค่ไหน ถ้าเราต้องใช้ชีวิต ที่ใดที่หนึ่งโดยไม่มีพระคัมภีร์มันมีผลต่อชีวิตของเราหรือไม่ เพราะว่า สำหรับคริสเตียน สำหรับคนที่เกิดใหม่ในพระเจ้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การรับประทานอาหารทางฝ่ายจิตวิญญาณนั่นก็คือการใช้เวลากับพระคำของพระเจ้า เพราะฉะนั้นประเด็นหลักที่ผมอยากจะ ท้าทายพี่น้องในประเด็นนี้ก็คือ แน่นอนว่าเราเห็นว่าการงานสำคัญการดูแลครอบครัวสำคัญ สุขภาพสำคัญ แล้วเวลาของพี่น้องกับพระเจ้าสำคัญหรือไม่ ใน24ชั่วโมงพี่น้องอ่านพระคัมภีร์กี่นาที ใน7วันเราให้เวลากับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนนี่ผมไม่ได้พูดเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกผิดแต่ว่ามาตรวจสอบซึ่งกันและกันว่า เป็นไปได้อย่างไรในขณะที่เรามีเวลา ใช้อินเทอร์เน็ตมากมาย แต่ว่าเรากลับไม่มีเวลา แม้กระทั่ง10นาทีต่อวันให้กับพระเจ้าเลย นะ เพราะฉะนั้น อะไรสำคัญกับพี่น้อง อะไรเร่งด่วนสำหรับพี่น้อง พระคำ สำคัญต่อพี่น้องหรือไม่การใช้เวลากับพระคำเร่งด่วนกับ พระองค์หรือไม่ และอาจารย์คนหนึ่งบอกว่า ทัศนคติที่เรามีต่อพระคัมภีร์นั้น บ่งบอกถึงความคิด ของเราที่เรามีต่อพระเจ้า เพราะพระคำมาจากพระเจ้า ถ้าเราเบื่อพระคำ อาจจะแสดงว่าเราเบื่อพระเจ้าด้วย ถ้าเราเบื่อพระเจ้าเราก็เบื่อพระคำ มันคู่ไปด้วยกันเราไม่สามารถที่จะเบื่อพระคำเราก็เบื่อพระเจ้าเราไม่สามารถรักพระเจ้าเราก็เบื่อพระคำสองสิ่งนี้ คู่ไปด้วยกัน